Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้ขอหยิบหนังสือเล่มนี้มารีวิวเลยละกันนะครับ จริงๆเริ่มต้นจากที่ผมผมติดตามพี่หนุ่มโตมรสุขปรีชาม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 าพอนานพอสมควรแล้วล่ะ แล้วก็เกือบทุกเล่มในระยะหลังแล้วกันเนาะถ้าพี่หนุ่มออกหนังสือมาก็จะรีวิว เจอพี่หนุ่มอยู่บ้างนะ เป็นครั้งคราวในงานงานหนังสือต่างๆนะครับ บางทีก็ได้รับเกียรติขึ้นเวทีเดียวกับพี่หนุ่มอะไรเงี้ย คราวนี้หนังสือเล่มนี้จริงๆได้อ่านอยู่แล้วนะพ่อแม่ในตัวเราซื้อมาอ่านอ่านค้างอยู่ ก็มีสมาชิกเอ่อพอดแคสต์เราเนี่ยนะครับท่านหนึ่งก็เขียนมาในถ้าผมจำไม่ผิดใน YouTube นะคอมเมนต์มาบอกอาจารย์อยากให้อาจารย์รีวิวเล่มนี้ก็ตรงพอดีเลยบอกกำลังอ่านอยู่ครับอะไรเงี้ยคราวนี้อ่านอยู่แล้วก็รีวิวไปแล้วในเพจ แล้วเมื่อสักเมื่อวานมั้งหรือวันซืนเนี่ยบอกไว้บอกว่าเดี๋ยวยังไงสัปดาห์นี้หรือไม่ก็สัปดาห์หน้าได้มารีวิวแน่ๆก็ขอเป็นวันนี้เลยแล้วกัน ผมอ่านแล้วเนี่ยพ่อแม่ในตัวเราเนี่ยผมได้ข้อคิดมา ยี่สิบสาม ข้อคิดเนาะเอาเลยเริ่มเลย ข้อหนึ่ง เราจะค้นพบพ่อแม่ในตัวเราเสมอ คำว่าพ่อแม่ในตัวเราคืออะไรครับ ลักษณะนิสัย เชื่อไหมครับว่านิสัยเราหลายๆอย่างมาจากคุณพ่อคุณแม่เรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอาคนส่วนใหญ่นะที่ถูกเลี้ยงดูมาโดยคุณพ่อคุณแม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณคุณลองนึกถึงตัวเองอ่ะคุณจะรู้เลยว่าอันเนี้ยเหมือนพ่อเลย อันเนี้ยเหมือนแม่เลยผมผมก็จะนึกภาพแบบนี้เหมือนกัน ผมก็มีความ หลายๆนิสัยเราเนี่ยมีมีมีความคล้ายคลึงได้รับอิทธิพลจากคุณพ่อคุณแม่ อันนี้ผมว่าทุกคนเห็นชัดนะ ข้อสองครับ ก็ต้องยอมรับนะคำว่าพ่อแม่เนี่ย มันไม่ได้แปลว่า พ่อแม่ทุกคนเป็นคนดีแล้วสามารถเลี้ยงลูกได้ดีทุกคนนะ มันก็มีคนที่แบบรู้สึกแย่กับพ่อแม่ก็มี แล้วแล้วอย่าไปว่าโอ้โหอกตัญญูอะไรเงี้ยเพราะก็ต้องยอมรับอีกก็มีพ่อแม่หลายคนที่สร้างบาดแผลทางอารมณ์ทางจิตใจกับเขามาตลอดชีวิตนะ ในหนังสือของพี่หนุ่มโตมรเนี่ยก็จะมีเคส ที่แบบโดนทารุณกรรมโดยคุณพ่อคุณแม่แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเคสฝรั่งนะ ผมว่าประเทศไทยก็เหมือนกันก็มีเหมือนกันแต่ว่าบางทีถ้าเป็นคนไทยบางทีมันก็ ก็จะจะเป็นดราม่านะก็ผมว่าอ่านหนังสือพี่หนุ่มก็สบายใจ <laughs> ไม่ต้องมีดราม่าเยอะแต่มันก็เป็นเคสหนังสือที่เขาลูกก็โตขึ้นก็มาเขียนว่าที่เขาเป็นแบบนี้เพราะว่าพ่อแม่เขาทำอะไรให้กับเขานะแม้กระทั่งแบบ คนในครอบครัวข่มขืนกันอะไรกันมันก็มีแบบนั้นเยอะแยะนะครับ แล้วคุณลองนึกภาพนะพ่อแม่ทำร้ายเขาแบบนี้บอกให้เขารักพ่อแม่โอ้ไปว่าพ่อแม่เนรคุณโอ้โหใช่เหรอเอาตรงๆนะใช่เหรอผมว่าพ่อแม่ก็ทำร้ายเขามาตลอดชีวิตนะ อ่าคราวนี้มันมาถึงเรื่องแบบคือคือหนังสือผมไม่ได้สรุปสรุปแบบ บทหนึ่งว่าอะไรอะอย่างที่เคยเล่านะ ผมมี point บางประเด็นที่ผมไฮไลท์แล้วผมรู้สึกว่าเรื่องนี้แบบอาจจะเป็น new idea ของผมเองเอออาจจะเป็นจุดที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์อะไรเงี้ย แต่อย่างที่บอกนะคุณอ่านเองนะไฮไลท์ก็อาจจะไม่เหมือนผมอ่ะข้อสาม บอกเวลาเด็กร้องไห้เนี่ย แล้วมีพ่อแม่พ่อแม่ทำชอบทำแบบนี้นะโอ้ยร้องอีกแล้ว หรือปล่อยมันร้องไปไม่ต้องปลอบโยน ไม่ดีนะครับ เพราะการที่เราเบื่อหน่ายเวลาเด็ก express emotion หรือว่าแสดงอารมณ์อย่างเช่นร้องไห้เขาทำไมเขาเศร้าใช่ไหมแต่คุณทำหน้าเบื่อหน่ายหรือไม่ปลอบโยนไม่สนใจ เชื่อไหมเด็กเขาจะรู้สึกว่า ความรู้สึกเขาไม่สำคัญครับ แล้วมันจะติดตัวจนเขาเป็นผู้ใหญ่เลย เขาจะเป็นคนรู้สึกว่า เออเขามีคู่ชีวิตหรือเขามีอะไรต่อต่ออะไรเขาจะรู้สึกว่าความรู้สึกเขาไม่ใช่สิ่งสำคัญเพราะว่าพ่อแม่ทรีตเขามาตั้งแต่เขาเด็กๆครับ ว่าร้องไห้ไม่มีใครสนใจเพราะนั้นเขาอาจจะเป็นคนไม่ร้องไห้ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าเขารู้ว่าทำไปก็ไม่มีใครสนใจ ซึ่งไม่ดีเลย พอยต์ผมขีดไปตรงนี้นะ โอ้ยตรงกับชีวิตเลย แก้ได้นะครับ มันถึงมีหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาไงพ่อแม่ในตัวเราเมื่อเราตระหนักรู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ ควรคิดแบบนั้น มันเป็นสิ่งที่เราถูกทรีตมาจากคุณพ่อคุณแม่เขาเขาปฏิบัติตัวต่อเราแบบนั้นซึ่งก็ไม่ต้องไปโทษคุณพ่อคุณแม่หรอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือใครเป็นคุณพ่อคุณแม่เคยทรีตลูกเป็นแบบนี้ก็ไม่ไม่เป็นไรครับก็มามามาคุยกับลูกตอนโตแล้วก็ได้คือคืออดีตผ่านไปแล้วก็ผ่านไปนะส่วนลูกเนี่ยถ้าใครถูกทรีตแบบนี้มาก็ไม่ได้แปลว่าฉันจะคิดอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะอ่านหนังสือเล่มนี้มันทำให้เราตระหนักรู้เรื่องพวกนี้ว่าอ๋อ ที่เรามีความรู้สึกแบบนี้เพราะว่าตอนเด็กๆเราเคยถูกทรีตแบบนี้ซึ่งพ่อแม่เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้เขาอาจจะงานยุ่งหรือเขาไม่ได้มานะอ่านอ่านหนังสือเรื่องพวกนี้ตั้งแต่เด็กๆทำให้เขาก็ไม่รู้เวลาเขาเป็นพ่อแม่อะไรเงี้ยหรือเขาอาจจะถูกคุณปู่คุณย่าทรีตเขาแบบนั้นเขาก็เลยเป็นคนแบบนั้นเขาว่ามันทรีตลูกหรือทำกับลูกแบบนี้ต่อ ซึ่งก็แหมจะไปโอ้โหงั้นแบบ จะหาต้นตอคนผิดก็ไม่ไม่จำเป็นนะเอาตรงๆนะ แต่แต่ที่เอามาเล่าเพราะว่าหลายคนจะได้รู้ไงว่าทำแบบนี้ไม่ดีถ้าหยุดได้ก็หยุดหรือบางคนถูกทำมาแล้วก็จะได้ตระหนักรู้ว่าอ๋อ เราเป็นแบบนี้เราเปลี่ยนได้เรางั้นเปลี่ยนความคิดใหม่ความคิดความรู้สึกเราสำคัญอะไรเงี้ย ข้อสี่ คนที่พ่อแม่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่า ตัวเองเป็นฝ่ายผิดตลอดเวลาครับ เขาเรียก gaslighting gaslighting คือแบบ สมมุติว่า ลูกร้องไห้พ่อแม่ก็บอกว่าเนี่ยคุณผิดเลยนะคุณเป็นคนอ่อนแอมากเลยนะร้องร้องไห้หรือหรือแบบจริงๆพ่อแม่ทำผิดก็โยนความผิดไปให้ลูกอะไรเงี้ย คือ คือคนที่ทำที่พ่อแม่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าฉันผิดฉันผิดฉันผิดเนี่ย ต่อไปโตไปเนี่ยมีคนรักอ่ะคนรักก็จะทำแบบนี้เหมือนกัน คนรักนอกนอกใจเนี่ยแทนที่เป็นความผิดของคนรักนะเขาจะมาพูดกับ กับเราบอกว่าที่ฉันนอกใจเธอเป็นเพราะว่าเธอเป็นแม่บ้านที่แย่มาก แล้วแล้วเราจะเข้าใจแบบนั้นเลยนะว่าโอ้ฉันเป็นคนคงเป็นภรรยาที่ไม่ดีอ่ะฉันคงเป็นแม่บ้านที่แย่มากนึกออกปะ เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะเวลาเขาทำผิดพ่อแม่ทำผิดโยนมาที่เราหมดเลยเพราะนั้นก็จะเป็นคนที่แบบยอมรับเป็นคนเป็นเหยื่อเป็นคนผิดตลอดเวลาเลยอ่ะซึ่งมันไม่ดีครับนั้นพ่อแม่ก็ก็ไม่ควรทำแบบนั้นหรือถ้าเกิดใครโดนพ่อแม่ทำแบบนี้แล้วโตขึ้นแล้วโดนคนรักทำแบบนี้ให้รู้ไว้ว่ามันไม่ใช่ อ่านหนังสือเล่มนี้ดูอ่านหนังสือเล่มนี้ดูนะครับ ข้อห้าครับ บางทีความรู้สึกที่เรามีนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ความรู้สึกที่แท้จริงที่มาจากเราครับแต่เป็นมรดกทางอารมณ์ที่มาจากพ่อแม่เรา ก็ไม่อยากให้โทษพ่อแม่นะ แต่ใครที่พ่อแม่เครียดมีแนวโน้มจะเครียด มันเหมือนมี ดี เอ็น เอ มาจากคุณพ่อคุณแม่ พ่อแม่เป็นคนกังวลก็มีแนวโน้มจะเป็นคนกังวล แต่ว่าแก้ได้นะครับมันไม่ได้แบบว่าโอ้โหถ้างั้นเป็นยีนไว้ฉันต้องกังวลตลอดชีวิตละไม่ไม่แก้ได้ถ้าเรารู้ นะครับบางทีเป็นโทษตัวเองว่ามันเพราะฉันขี้กังวลไม่หรอกมันมาจากพ่อแม่เราก็เหมือนเราแบบ เราเราเรามี ดี เอ็น เอ มียีนมาจากคุณพ่อคุณแม่เป็นเรื่องปกติอะ ข้อหกครับ เขามีหลายประเภทของพ่อแม่ที่เป็นพิษ อ่ะลองดูนะ ประเภทแรกหลงตัวเองครับหลงตัวเองคือฉันถูกเสมอฉันเก่งฉันสุดยอดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ไปไปบอกลูกผิดตลอดนะหลงตัวเองสองบ้าอำนาจ ไม่ไม่พูดถูกผิดอ่ะฉันสั่งเธอต้องทำ สามตรงข้ามเลยตามใจหมด ลูกอยากทำอะไรทำผิดแล้วตามตามใจหมดโอ้ยเยินยอปอปั้นสุดขีดอันนี้ก็ถือว่าเป็นพิษนะครับเพราะลูกจะไม่รู้เลยนะอะไรถูกผิด สี่เย็นชาไม่พูดด้วยไม่พูด ฉันไม่สน ห้าอันนี้อันนี้อันนี้น่าสงสารหน่อยแบกภาระหนักไม่มีเวลาให้ลูกเลย ก็อ่านที่ผมบอกน่าสงสารหน่อยเพราะว่าบางทีมันมีปัญหาครอบครัวเรื่องการงงการเงินทำงานอย่างเดียวไม่มีเวลาให้เขาก็ก็ถือว่าเป็นพิษกับลูกนะไม่ได้แปลแปลว่าเป็นพิษไม่ได้แปลว่าตั้งใจนะครับบางทีก็ไม่มันเป็นความข้อข้อจำกัดเขาอะ ถัดไปทำตัวเป็นเหยื่อ ถ้าลูกไม่ทำนี้นะพ่อจะเสียใจมากแม่จะเสียใจที่สุดอันนี้เป็นเหยื่อเป็นเหยื่อลูกจะรู้สึกผิดเลยถ้าลูกไม่เรียนสาขานี้นะพ่อจะแบบผิดหวังในตัวลูกมากพ่อมันไม่ดีเองที่ไม่สามารถทำให้ลูกอยากเรียนอะไรเงี้ย เป็นเหยื่อเลยครับ ถัดไปพูดอย่างทำอย่าง ลูกอย่าสูบบุหรี่นะพ่อสูบแหลก ได้ไหมอะ ลูกอะต้องเป็นคนที่ จะเป็นคนอะไรเนี่ยรักเดียวใจเดียวนะโอ้โหพ่อนี่กิ๊กเพียบ เมียเพียบ มันมันงงป่ะเนาะ ถัดไปตีตราลูก คนโง่อย่างแกไม่มีวันเจริญหรอกโอ้โหโดนลูกคิดนะครับลูกคิดนะครับคำพวกนี้ ถัดไปไม่เคยผิดผิดก็แถเลย ผู้ใหญ่อย่าเถียง หรือให้แบบมีเงื่อนไขถ้า ลูกได้เกรดนี้พ่อถึงจะพาไปเที่ยว ถ้าไม่ได้เกรดเท่านี้อดเที่ยว คือทุกอย่างมีเงื่อนไขหมด มันนั้นจะได้อะไรนี่จะต้องทำอะไรสักอย่างมันไม่ได้ให้ด้วยความรักด้วยความเป็นห่วงอะไรเงี้ย พวกนี้บางที เอาตรงๆพ่อแม่บางคนก็ไม่ไม่ทราบครับ คือคือความเป็นพิษเนี่ยมันก็มีตั้งแต่ตั้งใจเองนิสัยไม่ดีเองหรือถูกทรีตมาแบบนี้ตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยกับบางทีหวังดีครับ แต่หวังดีโดยไม่รู้ว่านั่นมันคือเป็นพิษอะไรเงี้ย ข้อเจ็ด ลูกต้องการพ่อแม่ที่ good enough คือดีพอไม่ได้ต้องการพ่อแม่ที่ perfect คุณคุณถ้าพ่อแม่คนไหนที่แบบดีเลิศประเสริฐศรีจนลูกตามไม่ทันนี่เขาเครียดนะครับ เขาจะแบบโอ้โหฉันจะฉันจะอยู่กับ คุณลองคิดตัวถึงตัวเราก็ได้เราอยู่คน perfect อะ คือเรียนก็ สี่จุดศูนย์ศูนย์ เอ่อทุกอย่างดีหมดทำงานไม่เคยผิดพลาดพูดอะไรไม่เคยผิด เขารู้สึกเราแบบเขาเขาทำไม่ได้อะเขาไม่ คือคือแล้วเขาจะกดดันนะแล้วยิ่งพ่อแม่ไปกดดันเขาด้วยนะว่าทำไมพ่อยังทำได้ทำไมลูกทำไม่ได้เนี่ยโหลูกยิ่งยิ่งหนักเลยฮะ เฮ้ยเรียนแค่นี้แบบไม่ได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ได้ไงวะพ่อได้มาตั้งแต่ตั้งแต่พ่อเรียนแต่ อนุบาลจนถึงจบมหาวิทยาลัยพ่อสี่ตลอด ลูกทำไมทำไม่ได้โอ้โห อันนี้มันดีเลิศละเกินไปละ แปดครับ ชอบอันนี้ฮะ เด็กต้องการใครสักคนโดยเฉพาะพ่อแม่เป็นกระจกสะท้อนตัวตนเขาครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของพ่อแม่นะครับสะท้อนความรู้สึก เอาง่ายๆเลยนะลูกยิ้มให้ยิ้มตอบครับสะท้อนครับ บางคนลูกยิ้มให้ทำเฉย ไม่รู้เพื่ออะไรนะยิ้มตอบได้นะครับ ลูกทำอะไรสำเร็จมาโชว์พ่อพ่อพ่อผมต่อเลโก้ตัวนี้เสร็จภูมิใจครับเฮ้ยเยี่ยมเลยลูกอะไรเงี้ย พวกนี้จะสร้างตัวตนให้เขานะครับ บางคนทำสำเร็จมาโชว์พ่อพ่อเฉย ผมว่ายุคก่อนสมัยก่อนก็ไม่ได้โทษนะแต่ว่าบางทีไอ้เรื่องความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกเกี่ยวกับอะไรมันก็น้อยเนาะ บางทีชอบมีคนคิดว่าชมแล้วเหลิงชมแล้วเหลิง ไม่หรอกครับชมเลยถ้าเป็นความสำเร็จเขาไม่เหลิงหรอกครับ เขาก็จะแต่แต่เวลาชมเนี่ยให้ชมเรื่องของความพยายามเขาเท่านั้นเอง โหพ่อชื่นชมนะเลโก้ตัวนี้ต่อไม่ยากเอ้ยต่อไม่ง่ายเลยนะลูกแต่ลูกต่อได้นี่ชื่นชมความพยายามนะเขาจะได้ต่อกล้าพยายามต่อเลโก้ที่ยากขึ้นอะไรเงี้ย แต่ก็อย่างบอกอย่างที่บอกนะสมัยก่อนมันก็ไม่ได้มีพอดแคสต์ให้ฟังไม่ได้มีหนังสือให้อ่านง่ายๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครพลาดไปแล้วก็ช่างมันนะอย่างที่ผมพูดนะก็ทำต่อต่อไปจากนี้ให้มันดีขึ้นเท่านั้นเอง ข้อเก้าครับ บางทีการเป็นพิษของพ่อแม่ก็ซ่อนมาคำว่าความหวังดีแบบที่พ่อแม่เองก็ไม่รู้ตัว ที่ให้ลูกเรียนสาขานี้เพราะพ่อหวังดี อนาคตหนู แต่คุณกดดันเขาอะ เข้าใจนะผมผมเชื่อว่าพ่อแม่ไม่มีใครอยากให้ลูกลำบากอะแต่ว่าถ้ามันหวังดีซะจนเขาไม่เป็นตัวของตัวเองเลย หรือเขาต้องทุกข์กับความหวังดีเราอะถามตัวเองดีๆนะครับ ผมไม่ไม่อยากจัดครอบครัวคนอื่นนะ บอกอาจารย์มันรู้อะไรครอบครัวผมใช่ฮะคือครอบครัวท่านท่านมีสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละแต่ว่าผมก็ทำหน้าที่สื่อ สิ่งที่ผมอ่านแล้วก็เล่าให้ท่านฟังนั่นเอง ความหวังดีบางทีมัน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 ทำให้เขาแย่กว่ามากกว่าทำให้เขาดีนะครับ ข้อสิบครับบางทีบางมุมของพ่อแม่ ที่เราเกลียดก็อยู่ในตัวเรานะ มันทำให้เราเกลียดแง่มุมตัวเราด้วยนะบางทีพ่อแม่แบบขี้โมโหเนี่ยเชื่อไหมลูกก็ไม่เคยชอบเลยนะ ที่พ่อแม่ขี้โมโหแต่โตขึ้นกลายเป็นคนขี้โมโหเฉยเลยคือมันถูกฝังมาไง แล้วเราเราก็จะเกลียดมุมนั้นของเรานะว่าทำไมฉันหลุดง่ายจังเลยวะทำไมฉันโมโหง่ายมันเหมือนคุณพ่อเราเหมือนคุณแม่เราอะ สิบเอ็ดครับ ถ้าเราทำให้เด็กรู้สึกว่าความเศร้าของเขาเป็นภาระของคนอื่นเด็กคนนั้นจะหลงลืมว่าตัวเองก็เศร้าเป็นครับ พอลูกร้องไห้ลูกเศร้าโอ้ยเอาอีกแล้ว งานฉันก็เยอะอยู่แล้วจะต้องมาดูแลแก เขาจะบอกตัวเองนะว่าเขาไม่ควรเศร้า เขาไม่ห้ามเศร้าเพราะความความเศร้ามันเป็นภาระของพ่อแม่อย่าทำอย่าทำอย่าทำ กดความเศร้าไม่ดีนะครับ โตขึ้นเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบเศร้าไม่เป็นซึ่งไม่ใช่ดีนะครับไอ้เศร้าไม่เป็นก็ดีสิไม่ใช่นะครับมันอยู่ในมันอยู่ข้างในนะครับอะไรที่มันถูกกดไว้ข้างในไม่ดีเสมอเลยนะครับ ปล่อยให้เขาเศร้าครับร้องไห้ก็ร้องได้ ผม เจอบ่อยโดยเฉพาะคนเก่าๆอ่ะไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ความคิดแบบเนี้ยผู้ชายห้ามร้องไห้เนี่ยประจำยุคผมนะยุคนี้ผมไม่รู้นะ อ่อนแอ ร้องทำไมลูกผู้ชายเขาไม่ร้องกันหรอกเนี่ยในคำเนี้ยฝังอยู่ในรุ่นผมเยอะมากครับ แล้วเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นต้องอดทนต้องไม่ร้องต้องไม่ร้องไม่ดีนะครับไม่ดีต่อสุขภาพจิตแล้ว ทำไมครับทำไมผู้ชายจะร้องไห้ไม่ได้ครับ ผมไม่รู้นะอ่ะแล้วแต่อีกนะ บางคนแบบไม่ได้ห้ามร้องอะไรเงี้ยผมผมก็ไม่รู้นะ แต่ตอนเนี้ยผมผมร้องอ่ะคือคือคือผมดูหนังผมก็ร้องไม่อายด้วย แต่ลูกสาวบางทีพ่อร้องเหรอร้องดิทำไมอ่ะก็เศร้าไง <laughs> แล้วทำไมอ่ะมันห้ามร้องเหรอมีผิดกฎหมายเหรอดูดูดูหนังเศร้าแล้วต้องอดทนเงี้ยเหรอมันไม่เกี่ยวร้องทำไมอ่ะอยากร้องอ่ะบางทีที่เคยเล่าให้ฟังนะ บางทีแบบไม่ไม่ได้เศร้าเลยนะ แต่ว่า ปลื้มใจร้องเขาไม่เกี่ยวกับผมด้วยนะครับปลื้มใจเลยว่าไอ้ อเมริกาก็ทาเลนต์ แล้วเขามีการกดไอ้ Golden Buzzer แบบเขาผ่านเข้ารอบเพราะเขาแบบแล้วเขาดีใจเขาร้องไห้ดูคลิปนะร้องตามเฉยเกี่ยวอะไรกับเขาอะไม่รู้อยากร้องอะ ก็อยากร้องก็ร้องดิ เพียงแต่รู้กาลเทศะแค่นั้นเองไม่ใช่แบบอยู่ดีๆขึ้นเอ่อรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็โฮโฮอะไรเงี้ยมันก็แปลกๆหน่อยนะอ่ะ มาดูนิดนึง ข้อที่ สิบสอง ครับ การเห็นเงาของตัวเองเนี่ย คือสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในตัวเราเนี่ย ไม่ใช่เพื่อกำจัดหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ แต่เป็นการเข้าใจรับรู้และโอบกอดสิ่งนั้นโดยที่ไม่ต้องปฏิเสธต่อไป เราเรารู้ไงว่าเรื่องนี้มันเป็น เงาของเรา มันเป็นความที่เราถูกกดมา คุณพ่อคุณแม่เคยดุเราเรื่องนี้ เคยตีตาเราเรื่องนี้ ไม่เป็นไรฮะ ให้เราโอบกอดมันไว้ว่าเราเป็นลักษณะของเราแบบนี้ ที่เรามีแบบนี้เพราะแบบนี้ แค่นั้นเอง แล้วเดี๋ยวเรื่องพวกนี้มันจะมันจะมันจะดีขึ้น ข้อ สิบสาม ต่อเลย จริงๆแล้วเงาพวกนี้เนี่ยมีพลังนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสิ่งนั้นเป็นสิ่งขับเคลื่อนชีวิตเราได้เลยนะ เช่น เรารู้ว่าเราเป็นคนโกรธง่าย เพราะว่าเด็กๆเคย โดนพ่อโดนแม่อาละวาดใส่ตลอด แล้วเลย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 เราซุกซ่อนความโกรธไว้ ให้เอาความโกรธนั้นเป็นแรงต่อสู้เลย เป็นพลังในการขับเคลื่อนเลย อย่างเงี้ย แปลว่าเราเรารู้ทันตัวเราเอง สิบสี่ ครับ เราสามารถโอบกอดตัวเองที่ถูกกระทำโดยพ่อแม่ ซึ่งหลายครั้งเขาหวังดีอย่างที่เมื่อกี้เล่านะทำได้นะครับ วันนี้ถ้าเราแบบมันมีแผลมันมีอะไรสักอย่าง พ่อเราเคยว่าเรากดดันเราแม่เราเคยทำนู่นทำนี่ โอบกอดตัวเองครับ เหมือนเหมือนเรานึกนึกจินตนาการแบบนี้ก็ได้นะครับ ว่าเราแบบกลับย้อนเวลากลับไป แล้วไปเจอเราตอนอายุห้าขวบสามขวบ แล้วไปกอดเขาแน่นๆแบบนั้นน่ะ แล้วจะรู้สึกดีกับตัวเราครับ ข้อ สิบห้า นะครับ การเยียวยาไม่ใช่การลืมหรือฝังสิ่งที่เกิดขึ้นนะ เอออย่าไปอย่าไปจำเลย เรื่องที่พ่อแม่ทำแล้วแต่เด็กๆ ฝังมันไว้ไม่ใช่ แต่คือการเผชิญหน้าความเจ็บปวดอย่างกล้าหาญทีละเล็กละน้อย ยอมรับครับพ่อแม่ทำเราใช่ใช่ทำเรา ถ้ามันเจ็บมากก็อย่าอย่าเพิ่งแบบโอ้โหต้องแบบเต็มที่ค่อยๆทีละเล็กทีละน้อย วันนี้เราเราก็ยอมรับว่าตอนเด็กๆเคยรู้สึกแบบนี้ แล้วมันก็ทำให้เราเป็นแบบนี้ แต่ว่ามันไม่อย่างที่บอกนะมันเยียวยาได้ทั้งหมด มันไม่ได้แปลว่าเป็นแล้วห้ามมันจะไม่เปลี่ยนตลอดกาลไม่ใช่นะครับ แต่ให้เรายอมรับเผชิญหน้าอย่าไปกดมัน สิบหก เราสามารถเยียวยาตัวเองและการเป็นพ่อแม่ให้ตัวเองได้ง่ายๆ เยียวยาไงแม่จดบันทึกอารมณ์ความรู้สึกของเราแต่ละวันอย่างซื่อสัตย์วันนี้เราโกรธนู่นนี่นั่น เราค่อยๆดึงอารมณ์ที่มันถูกฝังถูกกดถูกทำให้เชื่อออกมานะหนังสือเล่มนี้มันทำให้เรารู้จักตัวเองด้วยนะ ซึ่งหลายครั้งพ่อแม่ในตัวเราคือมันมาจากการเลี้ยงดูที่เราเจอตอนเด็ก ซึ่งเราเลือกไม่ได้ แล้วหลายครั้งพ่อแม่เขาก็ไม่ได้ตั้งใจ สิบเจ็ด เรามีสิทธิ์นะฮะที่จะปกป้องตัวเองจากพ่อแม่ที่เป็นพิษได้ครับ ผมรู้ครับบางทีมันเป็นข้อจำกัดบางอย่าง แต่ว่าถ้าเราเข้าใจเรื่องพวกนี้เนี่ย โดยเฉพาะเด็กๆ แต่เด็กๆเขาคงไม่ได้มาฟังพอดแคสต์หรืออ่านหนังสือเล่มนี้นะ แต่ว่า ถ้าถ้าเราโตขึ้นแล้วกันนะ โตขึ้นคงไม่ได้ฟังแล้ว เรารู้สึกว่าหลายๆอย่างเราถูกกระทำเนี่ย แค่นี้ผมก็เชื่อว่ามันช่วยบรรเทาเยียวยาแล้วนะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะ แล้วแล้วเขาก็อาจจะกำลังกระทำเราต่อเนื่องจนกระทั่งเราโตจนจนปัจจุบันก็ได้นะ แต่เราปกป้องได้อย่างน้อยๆนะคำว่าปกป้องคือเฮ้ยถ้าเขาแบบ toxic มาก เราอาจจะต้องหลบไม่ไม่อยากเจอเขาบ่อย นักถ้าถ้ามันมากเกินไปนะจังหวะนี้มันมันเราสามารถหรือเขาแบบพยายามทำให้เรารู้สึกว่าเราผิดเนี่ยถ้าเรารู้ทันเรื่องนี้เราก็มันไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดก็ได้นะครับ ก็ก็ก็มันก็ไม่ใช่อ่ะก็มันไม่ผิดก็ไม่ผิดอ่ะนะครับเราปกป้องได้นะครับ สิบแปดครับ เราไม่ควรถูกบีบให้ให้อภัยทั้งที่หัวใจเรายังเต็มไปด้วยบาดแผลและความโกรธข้อนี้เป็นอีกข้อนึงที่บางทีบางอ่านแล้วแบบ คนทั่วไปบอกเออให้อภัยพ่อแม่เหอะเขาบอกไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นนะครับถ้าตอนนี้คุณยังรู้สึกเจ็บรู้สึกโกรธแล้วจะบอกว่าคือคุณต้องให้อภัยต้องเป็นลูกกตัญญูพ่อแม่ทำอะไรก็เขาไม่ได้ตั้งใจต้องให้อภัยเท่านั้น ยังไม่ต้องก็ได้นะครับ ถ้ายังไม่ไม่พร้อม บางทีการถูกบีบให้ให้อภัยเนี่ยเป็นการกดความรู้สึกอีกเหมือนกัน สิบเก้านะครับ ลองเขียนรายการว่าเราไม่เชื่อตัวเองในเรื่องใดบ้าง แล้วลองดูว่ามีความเชื่อไหนบ้างที่มาจากคนอื่นเช่นพ่อแม่แต่ไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงอันนี้ทำให้เราเป็นอิสระจากความเชื่อนั้นได้เช่นจำได้ไหมพ่อแม่ที่ตีตาคนอย่างแกมันโง่ไม่มีทางเจริญหรอกเขียนเลยเราอาจจะเชื่อมาแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆจนถึงโตว่าคนเราไม่มีความสามารถ เขียนความเชื่อพวกนี้ออกมาแล้วถามว่าความเชื่อนี้มาจากไหน หลายครั้งเราจะบอกว่าพ่อเคยพูดไว้แล้วมันใช่ไหม เออมันอาจจะไม่ใช่นะพ่อเราอาจจะไม่อาจจะผิดก็ได้นะพ่อเราไม่ได้แบบว่าพ่อเราจะถูกทุกเรื่องนะแม่เราจะถูกทุกเรื่องนะ ข้อยี่สิบครับ ถ้าครอบครัวเราไม่สามารถเป็นที่พึ่งทางใจเราได้ให้สร้างที่พึ่งทางใจใหม่ครับ สร้าง community ขึ้นมาสร้างเพื่อนสร้างแม้กระทั่งครอบครัวใหม่ ที่เป็นที่พึ่งทางใจเราได้นะ แปลว่าเราเรามีทางเลือกเหมือนกัน ข้อยี่สิบเอ็ดการเข้าร่วมชุมชนที่เรารู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนั้นมันคล้ายๆครอบครัวเล็กๆอ่ะ เช่นเล่นกีฬาชมรมกีฬาอาสาสมัครหรือเขามีตัวอย่างพี่หนุ่มพูดถึงเรื่องนี้นะแล้วมันตรงผมพอดีบุ๊คคลับ ช่วยได้นะครับ เราเป็นคนที่รักการอ่านเหมือนกันเอาหนังสือมาอ่านด้วยกันอะไรเงี้ย มันรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งอ่ะเมื่อเราอาจจะอยู่ในครอบครัวที่เย็นชาพ่อแม่ทอดทิ้งไม่สนใจอะไรเงี้ยเราเปลี่ยนเขาท่านไม่ได้ไงแต่เราสามารถเข้าไปร่วมในชุมชนที่ดีแบบนี้ได้ไง อีกอันนึงที่หนังสือพี่หนุ่มเขียนไว้นะครับข้อยี่สิบสอง รู้จักทำวรรณกรรมบำบัดเอาง่ายๆอ่ะอ่านและเขียนเพื่อเรียนรู้ หนังสือเล่มนี้ผมถือว่าเป็นวรรณกรรมบำบัดได้เลยนะครับพี่หนุ่มไม่ได้เคลมนะผมพูดเอง อ่านแล้วมันเราทำให้เรา ยกระดับจิตใจเราครับอ่านแล้วมันทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นเข้าใจพ่อแม่มากขึ้น เขียน free writing เคยได้ยินไหมเขียนมาเลยไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องไปไวยากรณ์ไวยากรณ์ความสละสลวยภาษาช่างมันอยากคิดอะไรได้เขียนออกมาให้หมดเลยบางทีมันเบาเลยนะครับ แล้วข้อยี่สิบสามเป็นข้อสรุปที่ผมชอบอีกข้อหนึ่งคือพ่อแม่ก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งฮะ อ่อนแอได้ผิดพลาดได้หรืออาจจะมีเงื่อนไขบางอย่างที่ทำให้เขาทำอะไรที่ส่งผล ต่อลูกเขาได้ พ่อแม่รักลูกนะครับแต่ว่าไม่รู้วิธีการเลี้ยงที่ดีไม่วิธีการพูดที่ดีเพราะว่าตอนเด็กๆเขาก็ถูกทีตแบบนั้น คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ ทำกับเขาแบบนั้นเขาก็คิดว่าเออแบบนั้นมันก็น่าจะดีเขาก็ทำต่อ หรือด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับผมว่าให้เราเข้าใจเขาแบบนี้ก็พอนะครับ โอเคก็เป็นหนังสือที่ดีนะครับหนังสือชื่อพ่อแม่ในตัวเราของพี่หนุ่มโตมรสุขปรีชานะครับก็ถือโอกาส เอามารีวิวซะเลยนะครับแล้วก็เผื่อตอบโจทย์หลายๆคนเนาะ ก็ลองไปเปิดใจอ่านดูอันไหนที่ใช้ได้เชื่อก็ทำตามอันไหนที่ไม่เชื่อเข็นต่างก็แล้วแต่นะครับท่านก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกทางที่ดีที่สุดของท่านกับครอบครัวท่านอยู่แล้วนะครับขอให้ทุกคนมีครอบครัวที่ดีหรือว่า สามารถมีความสุขได้กับชีวิตที่มีนะครับโอเคครับแล้วเราพบกันในตอนถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.